ชุมนุมทางการเมืองของกลุ่มกปปสที่ปักหลักปิดสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีนะครับยังคงส่งผลกระทบต่อการจราจรโดยภาพรวมของกรุงเทพมหานครทำให้กองบังคับการตำรวจจราจรนะครับประชาสัมพันธ์ผ่านช่องทางต่างๆเพื่อให้ประชาชนหลีกเลี่ยงเส้นทางและเตรียมความพร้อมรับมือกับการจราจรที่ติดขัดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในวันเสาร์แบบนี้ครับ
ภาพเหตุการณ์รถติดจากกล้อง ซี ซี ที วี ของกองบังคับการตำรวจจราจร เป็นเครื่องยืนยันถึงผลกระทบจากกลุ่มผู้ชุมนุมกปปส จากการกระจายตัวไปยังสถานีโทรทัศน์ฟรีทีวีทุกช่อง ทั้งเส้นทางที่ถูกปิด และทำให้การเคลื่อนตัวของการจราจรล่าช้า และติดขัด ทั้งทางคู่ขนานและบนโทเวย์ พันตำรวจเอกภูสิทธิ์วิเศษคามิน รองผู้บัญชาการกองบังคับการตำรวจจราจรเปิดเผยว่าการจราจรติดขัดต่อเนื่องตั้งแต่เมื่อวานนี้ และยังไม่ทราบสถานที่ที่แน่ชัดของกลุ่มผู้ชุมนุม ทำให้ไม่สามารถเตรียมการวางแผนรับมือได้ทันท่วงที
เมื่อวานนี้ค่อนข้างการจราจรค่อนข้างจะมีปัญหานะครับ เนื่องจากว่าเป็นเป็นวันทำงานของของเอ่อ ธนาคารหรือเอกชนที่ยังยังเปิดอยู่นะครับ แล้วก็การเคลื่อนของมวลชนเนี่ย ยังยังไม่แน่นอนว่าเขาจะไปตรงจุดไหนอะไรยังไง เพราะฉะนั้นเมื่อเคลื่อนตัวพร้อมกันเนี่ยก็จะเกิดปัญหากระทบด้านการจราจรเป็นเป็นวงกว้างนะครับ เมื่อวานนี้การจราจรก็มีปัญหา
ขณะที่ประชาชนที่ใช้รถใช้ถนนและอาศัยอยู่ในบริเวณใกล้เคียง ได้รับความเดือดร้อนเป็นอย่างมาก จากการปิดเส้นทางการเดินรถของกลุ่มผู้ชุมนุม ทั้งการค้าขายที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียง ที่ยอดขายลดลง เนื่องจากการเดินทางที่ไม่สะดวก และเกรงว่าจะไม่มีความปลอดภัย แม้กระทั่งผู้ให้บริการรถแท็กซี่ที่รายได้ลดลงด้วย
ติดจนแบบว่า ธรรมดาธรรมดาแท็กซี่ก็ราคาไม่เท่าไหร่แต่พอพอติดนี่มันจะอ้อมอ้อมแล้วทำให้ผู้โดยสารหงุดหงิด
คือถ้าที่มาขายของก็จะกระทบนะ เพราะว่าถ้าเกิดมาสายหน่อยก็จะรถติดน่ะ เราก็ทำทำให้เรามาขายแบบว่าช้าอย่างเงี้ย ยอดมันก็ตกไป เพราะว่าเรามามามาช้าไง
สำหรับเส้นทางที่ถูกปิดการจราจรในวันนี้มี เจ็ด เส้นทาง คือบริเวณด้านหน้าสถานีโทรทัศน์ช่อง สาม ปิดการจราจรถนนพระราม สี่ ขาออกทุกช่องทาง รถไม่สามารถผ่านไปได้ ด้านขาเข้าปิดการจราจร หนึ่ง ช่องทาง สถานีโทรทัศน์ช่อง ห้า ถนนพหลโยธิน ปิดการจราจรตั้งแต่จุดกลับรถใต้สถานีรถไฟฟ้าสนามเป้า จนถึงสถานีโทรทัศน์ช่อง ห้าเจ้าหน้าที่เปิดการจราจรช่องทางพิเศษเพียงช่องทางเดียว คือช่องทางจราจรที่มุ่งหน้าไปยังอนุสาวรีย์ชัยสมรภูมิ ด้านขาออกสามารถใช้การได้ปกติ สถานีโทรทัศน์ช่อง เจ็ด ปิดการจราจรถนนพหลโยธินขาเข้า ตั้งแต่ธนาคารทหารไทยถึงซอยเฉยพ่วง บริเวณสถานีโทรทัศน์ช่อง เก้า ถนนพระราม เก้า ผู้ชุมนุมเข้าไปปักหลักด้านในสถานี จึงไม่ได้มีการปิดถนน บริเวณสถานีโทรทัศน์ช่อง สิบเอ็ด ถนนวิภาวดีรังสิตขาเข้า ผู้ชุมนุมปิดการจราจรช่องคู่ขนานทุกช่องทาง ด้านช่องทางด่วนสามารถใช้การได้ปกติ ถนนเพชรบุรีปิดการจราจรถนนกำแพงเพชร ตั้งแต่แยกเพชรอุทัย อาร์ ซี เอ ทุกช่องทาง ทำเนียบรัฐบาลผู้ชุมนุมได้ตั้งเวทีบริเวณประตู ห้า ด้านกระทรวงศึกษาธิการ ทีมข่าวอาชญากรรม NBT News Focus